สวัสดีครับ GUNPLA CREATOR นะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องงานจีนขั้นเทพนะครับ ที่มีพลาสติกดีนะครับ detail เยอะคม มี action base มี decal น้ำ มี part clear แถมมาให้ backpack หลังแปลงเป็นยานได้ ทั้งหมดนี้ในราคา 1,300 บาทนะครับผม กับเจ้าตัว MG 1:100 Thunderbolt Cosmic General Purpose Battle Robot นะครับผม ตัวนี้จากค่าย INN ERA+ นะครับมาค่าย INN ERA+ เนี่ยทำออกมาทั้งหมดแล้ว 4 ตัวนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Ruing ที่มีโครงในเหล็กเลยเต็มตัวเลยนะครับ แล้วเจ้าตัว Genesis มีขายในเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน Deluxe ที่มีข้อต่อเป็นเหล็กนะครับ ตัว Genesis จะเป็นการ collab ระหว่างค่าย INN ERA+ กับ Infinity Dimension นะครับ แล้วเจ้าตัว Trailblazer นะครับ แล้วก็มาเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Thunderbolt นะครับ เป็นตัวที่ 4 นะครับ กล่องนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าทางค่ายเนี่ยเขาแถม clear parts มาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมี Action Base นะครับผม decal น้ำสติกเกอร์ฟอยล์มาให้ในกล่องด้วยนะครับผม เป็นตัวที่มี detail ค่อนข้างหนาแน่นเยอะแยะยุบยับเลยนะครับผมตัดเส้นกันมันแน่นอนเลยนะครับผมแยกสีแยก layer ออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ การประกอบเนี่ยก็อาจจะเจ็บมือเล็กน้อยนะครับ แต่ด้วยคุณภาพพลาสติก แล้วก็ตัว detail ต่างๆเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ แถมยังได้มาในราคา 1,300 บาทเนี่ยผมถือว่ากล่องนี้เนี่ยคุ้มมากๆนะครับ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องส่องแผงกันนะครับอ่ะก่อนไปเปิดกล่องส่องแผงนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่างๆ จากทาง GUNPLA CREATOR นะครับไปต่อกัน เอาละครับเรามาดูคู่มือกันก่อนเลยนะครับ คู่มือก็รูปร่างหน้าตาเหมือนกล่องเลยนะครับผมนี่ฮะแต่ด้านหลังนะครับนี่ เป็นตัว Thunderbolt นะครับ สวยงามมากเลยนะครับดูดิ ประกอบเสร็จติด decal เรียบร้อยแล้วนะครับผม สวยงามมาก คู่มือทำออกมาดีมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ตัว Thunderbolt ด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็วิธีประกอบเนี่ยบอกเทคนิคด้วยนะ ตรงไหนจอยเสียบเข้าตรงไหนนะครับรูไหนนะครับบอกหมดเลยนะครับ ดีงามมากอย่าลืมเช็คแผงก่อนดองนะครับ เวลามีปัญหาอะไรก็สามารถส่งเคลมทางร้านได้นะครับ ทั้งหมด 28 แผงนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ นี่วิธีประกอบนะครับ ประกอบก็ชัดเจนดีนะครับสติกเกอร์บอกชัดเจนดีนะครับ ให้แปะตรงไหนนะครับ เป็นตัวนูนขึ้นมาเลยนะครับ นี่ มันจะนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ วิธีประกอบก็ไม่ได้ยากนะครับ นี่ครับ ในส่วนนี้นะครับสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะใช้แผงใส หรือแผงสี clear green นะครับ หรือว่าสีเขียวหรือสีใสนะครับ เป็นแผงใสทั้งคู่นะครับ เลือกเอานะครับนี่ครับ Action Base นะครับ ก็เอารูปมาใส่ต่างๆนานา ดีงามเลยนะครับ ชอบมาก นี่ครับ วิธีติด decal มาให้ด้วย ครบจบเลยนะครับ decal ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ละเอียดใช้ได้เลยนะครับอ่ะคู่มือประมาณนี้นะครับปุ๊บนี่ฮะดูตัว decal ก่อนเลยนะครับ decal สีสันสวยงามนะ เนี่ยเหลืองก็คือเหลืองนะขาวก็คือขาว แล้วก็ม่วงนะครับ สวยงามมากตามด้วยสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ เนื้อสติกเกอร์ฟอยล์นี่บางมากเลยนะ บางๆเหมือนกระดาษเลยนะครับ แผ่นใสนะครับแล้วก็ตัวโปสการ์ดนะครับเพราะว่ามันมีความหนาอยู่นะ เนี่ยชึบเอามาใส่กับ Action Base นะครับ สวยดีนะครับ ประมาณนี้นี่ครับอันนี้ก็เป็นแผง Action Base นะครับดู Action Base นะครับดู detail Action Base สวยงามมาก ดีงามมากๆเลยนะครับ Action Base ที่ให้มาก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับค่ายนี้เอาละครับเรามาดูแผงที่เขาแถมมาให้กันก่อนนะครับแผงที่แถมให้ก็จะมี2สีนะครับนั่นก็คือสีใสกับสีใสสีเขียวนะครับ เนี่ยแผงใสนี่คือดีงามมากนะ เนื้อพลาสติกดีมากครับ กับสีเขียวนะครับแถมมาให้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะเลือกใช้สีไหนนะครับอีกแผงหนึ่งที่เขาทำมาเป็นเหมือนสีเหล็กครับแต่มันไม่ได้ออกสีเงินนะ มันเหมือนสีไทเทเนียมอ่ะสวยดีนะครับสีเนี้ย สีออกไทเทเนียมเข้มๆอ่ะ สวยเลยนะครับ ของดีนะครับหัวแผงเนี่ยจะเขียนชื่อเนียนกิ๊บเลยนะครับนี่คือของดีจริงๆเลยนะครับ อ่ะ มี undergate ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น undergate ครับแล้วก็ไม่ undergate ด้วยนะครับสลับกันไปนะครับ <laughs> สีสวยอะผมชอบสีนี้นะ เรามาดูสีม่วงกันเลยนะครับสีม่วงเนี่ย detail หนักมากเลยนะครับสีสวยนะอันนี้ผมชอบมาก detail สวยงามมากครับ จะให้ดูทุกแผงก็ไม่ได้นะ ทุกชิ้นก็ไม่ได้นะ detail มันเยอะทุกอันเลยอะ4มือให้มา4คู่นะครับ มือก็สวยดีครับ detail มือก็สวยนะครับมือสีส้มนะครับ detail จัดมากเลยนะครับ detail ดีมากบอกเลยนะครับ อินเอร่าออกมากี่ตัวก็ detail หนักแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ ดูดิโชคเชิร์กสวยมาก เรามาดูสีเหลืองกันนะครับผมสีเหลือง นี่ detail ยุบยับเลยนะครับ detail ดีมาก สีส้มบ้างนะครับได้มา2แผงนะครับ สีส้มสวยนะผมชอบสีมันสดดีอะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะสีแบบนี้มันดูเหมือนพลาสติกธรรมดา แต่ผมว่ามันสีสวยดีสดดีมาดูแผงสีขาวนะครับมันก็ไม่ออกขาวนะมันจะออกสีครีมครีมเทาๆอ่ะออกขาวผสมเทาอ่ะอธิบายไม่ถูกนะครับออกเทาๆนะ detail ดีมากน็อตเนิร์ดยันรูเลยนะครับ detail สวยมาก สีขาวนะครับอันนี้คือสีขาวของเขาเลยนะ detail ดีมาก ดูมือครับหลังมือนี่คือดีมากอะ สุดยอดเลยนะครับในส่วนของไหล่นะครับ detail สวยมาก detail ตัวนี้ดีงามมาก ล่องลึกนะครับคมแล้วก็ชัดใช้ได้เลยนะครับ สีม่วงเข้มนะครับ ในส่วนของหน้าอกนะครับ สีตัวจริงกับในกล้องจะ แตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ detail นะครับสวยมากหัวไหล่นะสวยมาก detail กระโปรงด้านหลังนะครับ detail สวยมาก detail ก็ไม่จัดจ้านเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาละครับเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่เปิดกล่องแล้วก็ดูแผงเจ้าตัว Thunderbolt ไปเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยนะครับตัว detail นี่คือแบบ เนี่ย detail หนาแน่นแล้วก็จัดจ้านมากเลยนะครับราคา 1,300 เนี่ยผมมองว่ามันคุ้มมากเลยนะครับคุ้มตรงที่1 detail มันหนาแน่นมากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแผงไหนนะแผงนี้ detail ก็ดีงามมากเลยนะครับให้มาจัดเต็มมากเลยนะครับแผงเหลือง detail ก็หนักใช้ได้เลยนะครับมาทุกรูปแบบทุกอณูเลยนะครับตัว detail เนี่ยอีกทั้งยังได้ decal นะครับ decal ก็สวยนะครับตัว decal เนี่ยค่อนข้างสวยเลยผมบอกเลยนะครับสีดีมาก คมมาก decal ตัวหนังสือชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์ฟอยล์ก็ได้มานะครับ แล้วแถมแผงใสมาให้ด้วยนะครับเลือกเอานะครับว่าจะใส่แผงใสแบบไหนนะครับเข้าไปที่ตัวหุ่นนะครับเนี่ยมีทั้งสีเขียวใสแล้วก็สีใสสีขาวใสนะครับก็เป็นแผงแถมนะครับถือว่าดีมาก Action Base ดูดิโอ้โห detail Action Base detail Action Base นี่คือหนักมากเลยนะครับเนี่ยและ Action Base ก็ให้รูปมานะครับให้โปสการ์ดมาครับใส่ประกอบเป็น Action Base นะครับโอ้โหคุ้มมาก แล้วสีนี่ครับสี metallic หรือสีไทเทเนียมนะผมเรียกว่าสีไทเทเนียมอะทำออกมาสวยงามมากเลยนะครับเนี่ยเป็นแบบพ่นมานะครับ Detail สวยมากนี่ครับทั้งหมดนี้นะครับในราคา 1,300 บาทนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังลังเลอยู่ผมบอกเลยนะครับค่ายนี้ INN ERA+ เนี่ยยังไงก็ต้องซื้อยังไงก็ต้องมีให้ได้ตัวพลาสติกดีขนาดนี้นะครับเปิดมาให้ดูแล้วมันดีขนาดนี้ 1,300 บาทซื้อไปเถอะเพื่อนต่อไม่ต่อค่อยว่ากันนะครับแต่งานแบบนี้ถือว่าคุ้มมากสำหรับคนเล่นพลาสติกโมเดล kit นะครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆเพื่อนคนไหนคิดเห็นอย่างไรก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกกล่าวพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากในการติดตามรับชมกันจนจบนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันดูนะครับว่าจะเจอปัญหาอะไรบ้างประกอบเจ็บนิ้วแค่ไหนอะไรยังไงต่อมามีปัญหาตรงไหนเดี๋ยวเรามารีวิวกันให้ละเอียดในคลิปหน้าเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากในการติดตามรับชมกันจนจบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง GUNPLA CREATOR นะครับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับบ๊ายบาย